โอเคกับสวัสดีสวีดัตยามดึกกันเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกลับบ้านเล่นเกมนะครับวันนี้เราก็อยู่กับ skin ของใหม่ของ tulen นะครับ Flaming Dragon ซึ่งก็ได้จากการทำกิจกรรมใน Valorant Pass นะก็ไปซื้อกิจกรรมได้ไปซื้อ Valorant Pass ได้ อันนี้ผมทำกิจกรรมโดยการไต่ไปเรื่อยๆนะผมซื้อแค่200กว่าบาทเองแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆจนได้เพิ่งได้ตอนนี้ นี่เลยเป็นลูกไฟเฮ้ยชอบเสียงลูกไฟจังเหมือนลูกไฟแบบ คือลูกเสียงลูกไฟอ่ะเวลามันกระทบมัน เท่ดีเหมือนกัน ก็ผมเพิ่งได้มานะครับจะทำการกิจกรรมเรื่อยๆก็อันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับผมสำหรับFlaming Dragon ของ tulen นะ ยิง stack เก็บ stack เป็นลูกไฟล้อมรอบนะ เสียงมันก็อารมณ์แบบเวลาเราเจอแบบพวกมังกรพ่นไฟอ่ะได้อยู่นะ แต่ว่าดีไซน์ปีกข้างหลังบอกว่ามันตลกไปหน่อย <laughs> ทำไมปีกมันไม่เท่ากันวะ โอเค ผมมาเล่นตำแหน่ง offlane นะครับพอดีตำแหน่งกลางมี อิกกี้อยู่ มาเล่น offlane <laughs> tulen offlane ว่ะ มา อันนี้เราก็เดินเกมโอ้เขาโถมป่าด้านบับบูวะของเรา หนักด้วย โอเคครับ กดเล่น เฮ้ยมันมีเสียงนี้ด้วยเหรอเฮ้ยโหลดจากไหน เฮ้ยอยากได้ อยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยมีด้วยเหรอ สงสัยต้องไปตั้งค่าในข้อความแล้วเฮ้ยผมไม่เคยเล่นว่ะไอ้นี้เฮ้ยตลกดีตอนนั้นน่าจะมาตอนช่วงสงกรานต์แน่เลย ซาตาโดนนัวแล้วเข้าไปทันไหม โอเคไม่เป็นไร ได้อยู่ มาช้าไปนิดแต่ว่าเพื่อนเราเก็บได้ครับ อีกี้โดนเก็บอยู่ ผมมาแย่งบับบูมาหน่อยดีกว่า อย่าเพิ่งมานะ tulen เอาเชี่ยมานาหมดเดี๋ยว ได้ทันไหมวะเดี๋ยวให้มันมานะเว้ย เดี๋ยวเติมมา อึ๊บโอเคอุ้ยมันไม่มาเช็คป่าว่ะแสดงว่าฟอร์เรนฝั่งนั้นเฉยๆแน่เลย เอาเอ้ยขอโทษเราขอโทษเราขอโทษเราขอโทษเฮ้ย สาด flicker มาได้เฮ้ยใครวะ อ้ายไม่จบ เรียบร้อย แม่งไม่ทันสังเกตว่ะ คิวเลนแม่ง โอเคถือว่าวอร์มครับตาแรก แย่งบัฟฟ้าแล้วก็ไปแจกเขาต่อโถเอ๋ย ไม่ทันแย่ง โอเค เอ้ยจุ สเต็ปอย่างนี้ทำไมนายไม่เข้าป่าจ๊ะ มาบวกกันตรงๆอย่างนี้ นายต้องไปเก็บชั่วโมงบินของฟอร์เรนมาหน่อยนะไม่ได้ฟอร์เรนสิชื่ออะไรแล้ววะ ไอตัวลิกเตอร์ไม่ฟอร์เรนวะ พูดชื่อผิด ต้องจำชื่อทุกตัวนะบางทีแม่งลืม โอเคครับเก็บมังกรเก็บคีปเล็กไว้ก่อน ผมน่าจะกดได้แหละไม่น่าจะยากเท่าไหร่ตรงนี้ เริ่มเล่นเป็นแล้วจ้า โอ้แม่งฝั่งข้างบนเราแบบว่าโคตรนัวเลย นัวแบบ ต้องไปช่วยไหม เก็บมังกรเล็กไว้ก่อน โอเคคลิกเน็ตเราเก็บงานได้อยู่ครับ ตอนนี้ถือว่าสกอร์พอๆกันอยู่นะ กำลังแบบ มันกันเลย ไม่ทิ้งกันมาก โอเคมานั้นในฐานะคน offlane ผมรักษาตำแหน่งตัวเองก่อนแล้วก็พยายามกด ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ เอา buff ก่อน โอเค โอ้ตีธรรมดาไม่โคตรเบาเลยต้องใช้ skill เอ้ยใช่ต้องใช้ skill ของเจ้าตัวเองนะถ้าตีธรรมดาแม่ง tulen ตีอย่างเบาเลย อย่างที่เคยบอกไปในก่อนหน้านี้ที่เล่น tulen นะครับก็คือ yes เฮ้ยมาลาดได้วะ <laughs> อย่างที่เคยบอกไปในตอนเล่น tulen นะครับคือต้อง ค่อยๆ เก็บ stack ให้ครบก่อนนะครับแล้วก็ไปนัวถึงจะไปนัวกับเขาได้แล้วก็ใช้ Thunderbird ในการปิดฉากศัตรูที่เลือดน้อยๆนะเราจะได้ cooldown ที่ไวขึ้นประมาณ4วิเองก็ ค่อยๆเก็บ stack ไปก่อนครับ stack หนึ่งคือต้องให้โดน หลักๆคือต้องให้โดนอย่างน้อย3ลูกนะเนี่ยถ้าโดนอย่างเงี้ยคือมันจะได้หมดเลย3ลูก ถ้า skill 2จะเก็บ stack ได้2อันแต่ลูกไฟถ้าโดน3ลูกก็จะเก็บได้3ครั้งก็สามารถใช้ได้ ใช้ให้โดนครับมันจะได้เล่นง่ายขึ้นเยอะ tulen เนี่ยใช้โดนปุ๊บ แค่2ครั้งเท่านั้นก็เก็บไอ้ stack ลูกไฟได้ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเกมกำลังเข้มข้นเลย ไม่ได้เสียเปรียบพี่ยอมแพ้ทำไม
ไม่เล่นครับไม่เล่น
<laughs> อยากได้ออกไปตั้งค่าไอ้ข้อความนี้เลยดีกว่าเดี๋ยว แต่ข้างบนก็หนักอยู่นะ ใช่ว่าทีมเรามันไม่มีอันนั้นด้วยนี่หว่าไม่มีแท้งอะเนาะไม่มีแต่ตัวซานิคอยค้ำให้อยู่ อาจจะหนาไม่เท่ากับตัวมิล่า โอเคมา มีอะไรไหมตรงนี้ อ้าวไม่กลับบ้านเลยจ้าเลือดแค่นี้ Yes do Thunderbird เลือดน้อยๆนี่ไม่ยอมกลับบ้านเจอ tulen ล็อกทีหนึ่งนี่คือ เรียบร้อยเลยครับ บรอดแบด มาช่วยเติมเลนข้างบนหน่อยดีกว่าผมว่าน่าจะช่วยได้เยอะ อู้ โอเคครับกลับไปเลนกลางกันต่อผมทิ้งเลนมาเยอะแล้ว ต้อง เคลียร์ โอเคต่อไปออกไอตัว ของอีกชิ้นนะครับ เอามังกรเล็กก่อนนะครับผมอิกกี้มาข้างล่างก่อน เอาข้างบนป้อมแตกแล้วโอเคมา เฮ้ยซาตาได้อยู่โอเค บินไม่สุดก็โดนสิใจอย่างนี้ มิล่า ได้ไหมไม่น่าได้อุ้ย tulen โอ้ฟังเอ้ย เฮ้ยได้ yes เนี่ยต้องรอจังหวะเริ่มน้อยๆอย่างนี้แหละผมว่ากำลังดีเลย ตัวนี้ มิล่าก็น่าจะได้แหละ สวยครับ double kill โอ้โหแม่ง ลูกไฟเต็มตัวเลย ไปป้อมล่างน่าจะได้อยู่ โอเคครับมาช่วยดันช่วยดันช่วยดัน โอเคตอนนี้ภาษีทีมเราโอเคกว่านะ <laughs> ด่ากันเองแล้วทีมตรงข้าม โอเคเดี๋ยวผมออกตัวเจาะเกาะมาก่อนนะเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวจะออกไอตัวดูดเลือด เซตเดิมกับที่ผมเคยออกของไอ รีวิว tulen ก่อนหน้านี้นะเซตเดียวกันเลยแล้วผม ตั้งค่าเซตกับรูนไว้ให้ลองไปใช้กันได้ พอมี buff ฟ้าอย่างนี้แล้ว tulen เคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แต่แรกๆตัว mana มันค่อนข้างจะหมดเร็วหน่อยแต่พอ late game แล้ว มันค่อนข้างจะไม่ค่อยลดเท่าไหร่ถือว่าใช้ได้เรื่อยๆเหมือนกันยิ่งมี buff ฟ้าก็ยิ่งลื่นเลย โอ้ซาต้าซาต้าซาต้า ได้ไหม Thunderbird โดนใครไม่รู้แต่โดนไปแล้ว ช่วยกันถอยมาก่อนถอยมาก่อน นี่แน่มีคนหลงว่ะ โอเคได้ตัวเจาะเกาะหน้ากากมาแล้วนะครับ อุ้ยไม่ได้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  คิวเลนแม่งเอาสิวะในป้อมนะเว้ย แหมโดนชัดดาวไปเสียดายจัง ถือว่าแลกกันนะจ๊ะ โอเคครับมาต่อสงสัยเพื่อนเราเอา dark ให้เรียบร้อยแล้วนะ ไปหาจังหวะเข้าต่อ ใช่มันน่าจะมากับเซตอุ๊ยมามีแอบป่าวะเดียวว่าเช็คไว้ก่อน ได้นะมีล่าก็มีล่า โอเค ต้องอยู่หลายๆคนนะเวลาซาต้าใช้ ulti มัน อยู่กันหลายๆคนมันได้ช่วยแชร์ damage กันได้ถ้าอยู่แบบ คนคนเดียวนี่แบบซาต้ามันล้วงได้สบายเลย เอาเชี่ยไม่โดนเขินเลย โอเคครับเคลียร์เลนกลางไปเรื่อยๆ
ไม่เล่นครับไม่เล่น
<laughs> เกลียดจังไอเสียงนี่ โอ้ยคิวเลนคิวเลนวะไอ้ยาไม่มันแอบมาตอนข้างหลังไม่ทัน ดันป้อมไปก่อนครับป้อมนี้น่าจะได้อยู่ โอเคแตกไปเรียบร้อยไม่มีล่ามา เคลียร์ creep ครับเคลียร์ creep เอายังไงต่อดี ตอนนี้ฝั่งเรากำลังได้เปรียบ กว่านะนิดนึงแต่ก็ถือว่าสูสีกันอยู่ถ้าประมาทได้นี่ถือว่าโดน ไถป้อม ไปทีเดียวเหมือนกัน เขาท้าแล้วว่ะไป แหลมอย่างนี้ มีหน้า ก็โดนได้นะไม่ได้บอกว่าแข็งขนาดนั้น ลิกเตอร์มา อู้ ลืมไปผมไม่น่าใช้ก่อนแต่ก็โอเค น่าจะเก็บไว้ใช้กับตัวที่เลือดน้อยๆเมื่อกี้อ้าวซาต้าซาต้า ไอ้ยาฆ่าได้ไหมฆ่าได้โอเคป้อมแตกแล้ว เหลือ tulen มา ขาป้อม <laughs> ไอ้หยาไม่ถึง โอเคเพื่อนเราไม่ยอมจบแบบว่าโอเค ถอยก่อนจบไม่ได้แล้ว โอ้ไม่มีหน้า ผมได้แค่ไล่ไปก่อนตอนนี้เพื่อนเราถอยหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะออกไอตัวมงกุฎนะเพิ่มพลังเวทหน่อย ขอบัฟบูหน่อยนะจ๊ะ อยากให้แบบว่ามันลื่นกว่านี้ ชุบโอเคมีหน้าไล่มา แม่ชัดดาวได้หรอไหม อันนี้น่าจะเป็นศึกแห่งการดวล แอสซาซินไม่ได้ <laughs> ขิงกันไปขิงกันมาไหม อูซาตา ถอยไปก่อนเมื่อกี้ผม อ้อมไปเยอะเกิน เอา Dark มาเอา Dark Slayer มังกรทำไมหลุดมาถึงนี่แล้ววะโอเคพอได้อยู่ โอเคมาเอามังกรให้เพื่อนก่อน มังกร Dark โอเคไปน่าจะดันกลางกับดันบนได้อยู่ โอเคเดี๋ยวผมออกไอตัว คาถาเจาะเกาะมาอีกอันหนึ่งก่อน แล้วดันล่างไปให้เพื่อนดันกลางลิกเตอร์ ไหวไหมวะไหวอยู่ลิกเตอร์ไม่ได้อึดที อุ้ยซาต้าวะเชี่ย ผมไม่โคตรแรงเลย แอบแหลมไปนิดเมื่อกี้ โห ฝั่งเขาก็เคลียร์ creep เร็วเหมือนกันนะเนี่ย เชื่อไม่ได้ โอ้โหแม่งซ้อนโคตรดี เยี่ยมซานิ จังหวะซ้อนโคตรสวยเลยเมื่อกี้ carry ฝั่งนั้นแม่งแหลมพอดี โอเคเซตประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนถ้าเกมเริ่มนะผมจะค่อยเปลี่ยนเป็น เกาะใต้เกิด
ไม่เล่นครับไม่เล่น
มาไหม ดักป่า โอ้แม่งละคลิปเนี่ยมันจะมาบวกอะไรกันตรงหน้าเราวันนี้โอ้ รอจังหวะอย่างเดียวครับตอนนี้ ฆ่าได้ไหมไม่ได้วะ โอ้เช็ด ผิวจังวะเดี๋ยวขอ Thunderbird มาไม่ทัน เอา เวรกรรมแม่ง เอาเฮ้ยทีมเราหายไปไหนหมดวะชิบหายละโอเค เชี่ยแม่งดันมันไล่ตัวคิวเลนเนี่ยฆ่ามันไม่ได้ เวรเอ้ย โอเคขายผมเปลี่ยนเป็น ตายเกิดดีกว่า โอ้เชี่ยโอ้แม่งแอบป่าโอ้โหแม่งนัวเลย เดี๋ยว หนีก่อนมานี่มาเจอจำนวนเท่ากันหน่อยสิวะ แม่งเอ้ย แอบเนียนอยู่ บ้าจริงเกือบไปแม่ง และแอบป่าอยู่สองคนแม่งอย่างเงียบเลย <laughs> ไม่เอาไม่เอา แอบป่านะไม่เนียน ดีนะเพื่อนอยู่ใกล้ๆไม่ใช่อะไรเมื่อกี้เกือบตาย อยู่ดีก็โดนลิกเตอร์งัดขึ้นมา โอเคมาของเซตประมาณนี้ก่อน มา สวย จบได้ละเหลือแค่คนเดียวเหลือแค่คิวเลน มา เย้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยชนะ victory ใสๆ โอ้ยใช่ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยโอเค MVP ได้คิกเน็ตนะครับผม ก็น่าจะได้เขาอยู่แหละเขาไล่ค่าตั้งเยอะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นไงครับบ้างครับสำหรับการรีวิว skin ของ tulen นะครับ Flaming Dragon ก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรม Ballon Pie กันได้นะเล่นแล้วก็มา ลองเล่นดูสนุกดีเหมือนกันสไตล์การเล่นก็ประมาณนี้โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องของกลับบ้านเล่นเกมด้วยนะครับผมแล้วไว้คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ